เพื่อที่พี่จะกินเนื้อแบบว่าจะได้ไม่แบบไม่คาว คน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 ลูกคนลูก
โอ้
จุก่อนจุเราค่อยทำสุก
ครับอืมตายตายของแท้เลยอืม
ของแท้ครับดาวขมินของแท้
อืม อืม
นี่เข้มข้นทุกหยดคัดสดๆจากทะเลนะครับใส่เข้าไปครับ
ขวดนี้นี่กินได้เกือบทั้งหมู่บ้าน
โอ้โหครับ
ช่วงนั้นผมขายของเก่าอยู่ตามตลาดนัดอดอดกินกินอดอด
อ๋อคือไม่ได้รวยมาก่อน
ครับ
ชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมพี่เปลี่ยนไปเยอะไหมกับที่เราเคยเป็นศิลปินแบบ
มันโอ้โหมัน ก็เปลี่ยนนะเพราะเพราะว่าสองชั่วโมงสามร้อยบาท
เล่นตามผับ อ่า
เปลี่ยนมาเป็นชั่วโมงหลายหมื่นถึงแสนบ้าง
แขกที่มาวันนี้ เป็นแขกที่ เรียกว่า เป็นแขกกิตติมศักดิ์ของร้านเราที่จะได้ต้อนรับเขาแถวตรง ซ้ายหัน เพียบพร้อมกันดีมากเราต้องบริการแขกให้ดีที่สุดชุดที่ใส่เราจะต้องมีระบงมีระเบียบ แถวตรง กำลังหัน เยี่ยมยอดวันนี้เป็นแขกที่ เรารอที่จะต้อนรับเขามาก น่าจะมาแล้วล่ะ นี่รถสีดำนี่ไปดูแลเขาเฮ้ย เชิญครับพี่ พี่ดาวครับ พี่ดาวครับ
อยู่ไหนครับ
พี่ดาวครับ ดาวดาวเฮ้ย เอ้าอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นโอ้ยพี่ เฮียเฮีย ทั้งหมดแถวตรงซ้ายหัน ดูแลแขกใครเราไปเก็บเชิญแขกไปนั่งโต๊ะ โอ้โหนี่แหละครับ เราดูแลทุกระดับประทับใจครับ โอเคครับเชิญครับ แถวตรง
เสียยังครับ
เลิกแถวไปทำหน้าที่ได้
เดี๋ยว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 
อะไรครับ
ร้านนี้นั่งนี้เหรอครับ
เขามาส่งได้แค่นี้พี่ก็ต้องหาที่นั่งเองครับพี่
นี่ผมมาจากปาจีนนะนะครับเนี่ย
มาจากปาจีน
ครับผม
แล้วมันแปลกตรงไหนครับ
โอ้
ก่อนที่เราจะถ่ายทำเราต้องไปแย่จมูกกันก่อนตรวจ Angel Test
ฮะ
เดี๋ยวผมพาไปแย่กันเดี๋ยวเราไปลุยกันไป
ครับ
เอาพี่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 ทางนี้
นี่
แม่ตลกตลอดเลยพี่เนี่ย
โอ้ย
เล่นเล่นดนตรีไปไหม
อะไรนะ
เล่นดนตรีไปไหม
โอ้พ่อผมตายคากีตาร์เลย
พ่อตายคากีตาร์
ครับผม
เป็นคนที่แบบเล่นกีตาร์เก่งมาก
ครับ
ฮะ เฮ้ยผมใส่ใส่อะพายพาย
โอ้โอ้ย
โอ้โทษโทษโทษ
โอ้
โทษโทษครับ
โอ้ย
โชว์โชว์แขกสักเพลงหน่อยพี่
โอ้ย นี่เป็นกีตาร์นอกใช่ไหมฮะ
กีตาร์นอก
เขาเล่นกันห้าสายเองนะครับ
สายนี้มันน่าจะไม่ว่างครับลองดูพี่ลองดู
ฮะ
จากไปนานคิดถึง
อ๋อเพลงนี้เหรอ จังเลย หอมเจ้าเอ๋ยละอองทองถิ่น อย่ากลับไปแนบสบายดิน เดี๋ยวเรา
ไปแย่ไปแย่
ไปไปแย่นะ
ใช่ครับพี่
ถ้าขึ้นสามขีดนี่จบเลย
สามขีดก็แสดงว่าท้องไม่ใช่
ท้อไหม
เป็นบ้าถ้าสามขีด <laughs> นี่ผลออกมาแล้วนะครับผ่านนะครับผ่านทั้งสองคนนะครับทำงานได้นะฮะผู้ชายคนนี้นะครับถือว่าเป็นแขกรับเชิญที่พิเศษจริงๆกับอาหารพิเศษพิเศษและก็เรื่องราวที่สุดพิเศษใครอยากรู้ว่าพี่ดาวขำมินไปออกรายการเนี่ยเขาคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยจริงๆแล้วเขาคุยไม่รู้เรื่องไหมหรือว่าเขาแกล้งหรือเขาแบบอำจริงๆเราต้องมาคุยกันมาดูกันแฟนคลับขอมาบอกว่าอยากเชิญพี่ดาวขำมินมาคุยมาก
นี่
ไปผู้ชมครับ
ครับ
ต้อนรับพี่ดาวขำมินนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับผู้ชมครับ
สวัสดีมากครับ
ตามคำขอของแฟนคลับสแตกแดกตับได้พี่น้องเด้อบอกว่าให้เชิญพี่ดาวขำมินมาแน่ เป็นประเพณีของที่นี่ครับถ้าแขกรับเชิญมาเนี่ยจะต้องต้อนรับด้วยอาหารที่ขึ้นชื่อของรายการสแตกแดกตับก็ต้องมีตับ
ครับ
พี่ดาวเป็นเป็นอิสลามใช่ไหมครับ
ครับผม
อิสลามนี่คือเนื้อกินได้
เนื้อกินได้แต่ว่าต้องจากร้านอิสลาม
เนี่ยผมก็ไปซื้อที่ร้านอิสลามที่ตลาดอันนี้มาจากร้านอิสลามเลยนะครับจัดมาให้พี่เรียบร้อยแต่ถ้าถ้ากินสดๆนี่ไม่ค่อยได้ทานใช่ไหมพี่
ครับ ไม่ครับไม่ครับ
เพี้ยตัวนี้นี่
อันนี้อ๋อ
อีสานนี่เขาจะ คล้ายๆว่าขี้อ่อนมันนะพี่ตัวนี้ก็จะความขมตัวนี้มันจะเข้ากับเนื้อเวลาที่เรากินนะฮะคนเดี๋ยวผมจะให้พี่ชิม เป็นการเหมือนเหมือนเรากินไวน์พี่ดาราทุกคนมาเขาอยากจะชิมตัวนี้แหละ ลวกลวกคอก่อน
ลวกคอ
<laughs> เพื่อที่พี่จะกินเนื้อแบบว่าพี่จะต้องไม่นั่นไงจะได้ไม่แบบ ไม่คาว
ไม่คาวเพื่อที่จะไม่คาว
ใช่ใช่ พี่หาอะไร
ข่าวเว้ยข่าว
พี่หาอะไร
ข่าวหน้าพี่จะทำอย่างนี้นะ
เป็นไร คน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 ลูกคนลูก
โอ้
เปียอ่อน
ยังไม่จบ
ลอง
ใครใครใครมา
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวดิ เคี้ยวไปเรื่อย มันมันจะมันมันมีความขมขมแบบ
ผมแบบไม่น่าป้อนอ่ะ
ขมแบบ อ่าตัวนี้ตัวนี้อันนี้ตัวตัวสำคัญเลย
อันนี้อะไรฮะดี
ดีดีพก พี่ลองดู
เอาอีกเหรอ
ดมไม่ได้ให้กินไม่ให้กินดมดม
เอาดม เออเออเออ
เป็นไง
โอ้ขึ้นเลยอ่ะ
ขึ้นชื่อว่าดีมันหายากแล้วก็พี่เชื่อไหมว่าเวลาคนอีสานเราล้มวัวเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันคือเป็นส่วนดีของแบบของของตัวนั่นเลยเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องได้กินตัวนี้ก่อน
อืม
เอาพี่เอาช้อนถือไว้หน่อย ถือช้อนช้อนเดิมพี่เลย
ผมขอเป็นแบบนี้ได้ไหม
ง่าย
โอ้ได้
มันต้องชิมพี่มาโอ้โห
โอ้เออเออมันเยอะนะเนี่ย
ไม่เยอะ อะไร
ฮะ อืม
ล้างคอล้างคอ
อ๋อล้างคอ
ล้างคอ
อ๋อเมื่อกี้ตัวอะไรเจ๊งมาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่
ฮึบ
นี่คืออะไร
รู้จักก่อน
เออ
เฮ้ยเอาใบไม้มาเอาใบไม้มาแก้หน่อยแก้ขมด้วยนายกระติกอ่ะ
โอ้
อืม แก้แก้
กินแล้วมันเป็นไงไม่รู้ผมไม่เคยกิน
เฮ้ยลองดูลองดูมันผิดกฎถูกกฎหมายแล้ว ใบกระท่อมแก้ขมนะฮะ
นี่ผมเคยเกิดมาผมเคยกินครั้งแรกเนี่ย
สบาย ยาว
เอาเอาล้มหมอกเอาล้มหมอก
ทำไม
เอาล้มหมอกกระท่อมกินละ
นี่สูตรแจ่วของผมนะฮะ พริก ข้าวคั่ว ดี น้ำปลาที่อร่อยต้องนี่น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์นะฮะ เค็มนัวไม่เค็มโดด
เข้มได้โปรดร้องขอความอร่อยเลยเนี่ย
นี่แหละ ก็ที่นี่เรามีซอยจุนี่เป็นเซตเลยนะพี่
ซอยจุมีเป็น
เป็นเซตเซตเลยเราจัดเซตไว้ให้เลยครับ
อืม
ที่นี่อ่ะคนมาทุกโต๊ะก็ต้องทานครับ เมนูแรกครับ ฮะ มันคืออะไรพี่
มันเป็น สมุนไพรเหมือนกันฮะ
อ๋อ
ผมลองแล้วแบบนี้แล้วเดี๋ยวพี่ต้องลองอย่างนี้มั่งนะ ว่าพี่ทำอะไรสบายสบายอะไรก็ได้ ไม่หนา
โอ้มันขึ้นสมองเลยเหรอ โล่งใช่ไหมพี่
โอ้แย่
โอ้ yes
แย่พี่ลองดู
เฮ้ย ผมไม่ได้เป็นอะไรมันจะเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรไม่ได้เป็นไรข้างบ้านเพิ่งเข้า ไอ ซี ยู ไป
เอาวะ
อันนี้ข้างหนึ่งนะอุดอุดจมูกข้างหนึ่งแล้วก็ซื้อเต็มที่เลยครับ นั่นเพิ่งข้างเดียวยังไม่จบ
อุ้ย
อ่า
มันแสบๆจมูกอะ
มันไม่แสบมันแรกๆมันจะแสบๆหลังๆมันจะทนไม่ไหว
บรรเทาอาการเป็นหวัดคัดจมูกปวดศีรษะอาการโรคริดสีดวงทางจมูก
อ๋อบนท้องใช่ใช่
กูไม่ได้เป็นสักอันเลย
อืม หมดแล้ว
<laughs> พอแล้ววะ โอ้โหจี๊ดขึ้นสมอง
เริ่มอ้าวทำไมตาลอย
มา ชมมา อ่าเอา
เอาเอาอีกเหรอ
ยังยังยังเอานี่ จุก่อนจุเราค่อยทำสุก
ครับ โอ้ย วันนั้นผมไปหาสาวมา
ยังไงอ่ะ
แล้วก็ทำ จุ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 ชวนผมไป โอ้ยเราไม่รู
ไปจิ้ม ชวน้ไปจิ้ม
โอ้ตายเสียดาย
อย่างนี้ก่อนนะพี่ อ่ะพี่เลยชิ้นหนึ่ง ต้องลองพี่
นี่แหละครับ
ครับ
ไม่งั้นมาไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ถึง ร้านสแต็กแดกตับใช่ไหม
สแต็กแดกตับใช่ครับเยอะๆเลยมันจะได้แบบ
เขา
อื้อหือ
นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกไหม
อืม
ก็ในหลักการกินอีกแบบหนึ่งก็เราเอาตัวนี้พันพี่ขี้ริ้วห่อตับ ต้องขออภัยคนที่ไม่ไม่กินดิบนะครับแต่ว่ามันเป็น
อืม
ความชอบส่วนตัวแต่อย่างพี่พี่ดาวก็แกก็อยากลองก็ก็ต้องจัดให้แก
ผมบอกใช่ไหม
อืม
อืม
กึดกึด
กึดกึดเลย ตาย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 
นี่นะพี่นะ
ครับ
ผู้ชมครับ อืมทำอย่างนี้ ห่ออย่างนี้
แล้วก็
จ้วง
ช่วงเลย
ครับ
โอ้
เยอะเยอะ
อืมตายตายของแท้เลยอืม
ของแท้ครับดาวขำมินของแท้
อือหือ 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 อืม
อืม ได้นะ
อืม โอ้โหนี่คือนี่อือ กินทำไมเนี่ย ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยฮะอันนี้อืม
นะ
เข้าถึงเขาจะเข้าถึง
อันนี้นิดนึงผมเตรียมให้พี่เลย โอ้มีดร้านเราเข้ามาก อันนี้ในส่วนบริเวณมะพร้าวใครมาก็ต้องได้ชิมครับ เพราะว่า
มะพร้าวขอเป็นมะม่วงมีไหม
อืมนะฮะ
ผมไม่เคยเคี้ยวอะไรนานขนาดนี้
ลองดูนี่
นี่ยังไม่หมดเลยนะ
อืม มันจะมัน
ใช่มันมัน
มันเป็นมันกรอบอ่ะตัวนี้ก็หายาก
อืมมันกรอบ
กินเยอะอืม นี่แหละอืมเฮ้ย
อืม โอ้พี่
อืม อันนี้ดี
อันแรกว่าเคี้ยวยากกันนะ
อืม
อันนี้ยากกว่าเดิมอีก
อันนี้คือเสือร้องไห้นะครับเราจะทำเป็นรวน แต่ผมอยากกินฝีมือของพี่สักอย่างหนึ่งวันนี้ช่วยโชว์หน่อยนะพี่นะ
โอ้โหสบายสบาย
ผมมีเครื่องปรุงให้พี่ง่ายๆพี่ดาวเข้าสู่วงการคือหลายๆคนคงจะจำจำได้แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับ น่าจะรู้จักว่าพี่ดาวเนี่ยโด่งดังมาจากกิ๊กดูใช่ไหมพี่
ครับผมยิ่งดูสงครามเพลง
พี่ดาวไป ไปเป็นเงาเสียงของน้าหมูพงเทพกรงชำนาญใช่ไหม
น้ำหมูกรุงเทพครับ
อ๋อก่อนที่มารายการนี้พี่เป็นนักร้องหรือเปล่าพี่
ก็เล่นตาม เพื่อนครับ
คือเล่นตามเพื่อน
เล่นตามเพื่อน
คือว่าเล่นดนตรีในผับในอย่างนี้พี่ตาม
เล่นกับเพื่อนใช่ใช่
เอาเล่นกับเพื่อนตอนนี้ได้ข่าวว่ามีลูก ลูกน้อย
ใช่ครับ
ใกล้จะครบสิบเดือนแล้วน่ารักมากผมเห็นเมื่อกี้
ใช่ ใช่ครับเพิ่งเพิ่งกำลังจะครบสิบเดือน
พี่ไปทำยังไงอ่ะที่พี่ถึงมีลูก
ก็วันนั้นเขายืนตากผ้าผมไม่รู้จักหรอกแต่เขายืนตากผ้าอยู่ผ้าตกไง
ครับ
ผ้าตกก้มหยิบผ้าผมซัดเลย
พี่พี่ซัดตรงตากผ้านะ
ราวตากผ้าเลยครับ
ก็เลยมีลูก
ครับ
ลูกชื่อว่าน้องตากผ้า
ไม่ไม่เอ่อล้อมัดที่ล้อ
น่ารักมากผู้ชมลูกชายน่ารักมากหน้าไม่เหมือนพี่ดาวเลยไม่รู้ใช่ลูกเขาหรือเปล่า
ลูกชาย
แบบหน้ารอแบบขาวด้วยพี่มาเข้าทิกดู
ครับ
ตอนนั้นมาสมัครเองเหรอพี่หรือว่ามีใครไปเห็นเห็นแวว
ครับผม มาสมัครมาสมัครครับช่วงนั้นผมขายของเก่าอยู่ตามตลาดนัด
คือถ้าชีวิตพี่เนี่ยเป็นเป็นแนวแบบเพื่อชีวิตแนวแบบเออเขาเก่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาษาฮิปปี้หรือเปล่า
ไม่ไม่เป็นเป็นแนว แนวมาม่า
เนี่ย
ครับ
แนวมาม่าคืออะไร
ใช่เป็นเป็นเป็นเพื่อชีวิตแนวมาม่าแนวเครื่องปรุงกึ่งกึ่งสำเร็จอ่ะ
ง่ายๆอืม
อดอดกินกินอดอด
อ๋อคือไม่ได้รวยมาก่อน
ครับ
อ่าโอเคใส่นี้นะผู้ชมนะใส่ถ้าเราจะรวนง่ายๆครับเราไข่ ต้มน้ำหน่อยถ้าที่ขาดไม่ได้ครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปหน่อย
อืม
ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วเข้าไป เลือดเข้าไปหน่อยเพื่อให้น้ำมันเป็นสีดำหน่อย และที่ขาดไม่ได้ครับผู้ชมครับ ตัวนี้ขวดเดียวเอาอยู่ครับ ขวดเดียวเอาอยู่ทำได้สารพัดซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
เขาบอกว่าอะไรก็อร่อยย่อยง่าย
อะไรก็อร่อย นี่นี่ฮะนี่ฮะก็เขาเรียกว่ามีเครื่องหมายอย.นะครับแล้วก็โรงงานผลิตได้มาตรฐาน
นี่ อืม
จี เอ็ม พี แล้วก็ เอช เอ ซี ซี พี ด้วยนะครับนี่ฮะทำอะไรก็อร่อยนี่เข้มข้นทุกหยดคัดสดๆจากทะเลนะครับ
โอ้
นี่ใส่เข้าไปครับ
โห ขวดนี้นี่กินได้เกือบทั้งหมู่บ้าน
โอ้โหครับนี่มันสูตรเข้มข้นพี่ใส่เข้าไปปื๊ดนี่ใส่ข้าวคั่วเข้าไปจะทำให้น้ำมันขุ่นมันข้นผู้ชมเห็นไหม
อืม ครับ
แล้วเราใส่ซอสซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตาเด็กสมบูรณ์เข้าไปนะฮะน้ำเราจะแบบ
ปึกเลยทีนี้
มันจะข้นๆนิดๆนะครับ ขออนุญาตครับ พี่เราแค่ใส่ใส่เฉพาะตัวนี้เข้าไปนะ
อ๋อครับโหนี่กลิ่นซอสกลิ่นน้ำปลานี่
นะ เข้มข้น
ใช่ โอ้เจ้มจนเลยอ่ะเจ้มจนใช่ฮะ
นะนัวนะ รสชาตินัวจริงๆอ้าวเราก็ใส่นี้เข้าไปนะครับ ที่เราจะรวนนี่เนี่ย
อืม
ใส่ไปเลย อย่าให้สุกผู้ชมความหวานของเนื้อจะต้องยังอยู่
ครับ
ตักเลยฮะ เนี่ยผู้ชมดูนะฮะ
โอ้โห
ผู้ชมดูนะฮะ เนี่ย ลวนเนื้อสูตรร้านครัวสะแตกแดกตับครับแบบนี้
โอ้ อันนี้
พี่ลองดู อยากให้พี่ลอง เคล็ดลับอยู่ที่ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตาเด็กสมบูรณ์นี่แหละฮะต้องยี่ห้อนี้นะ
ครับ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเลยนะ
ต้องยี่ห้อนี้เพราะว่ารสชาติมันต้องจะได้ไปด้วยกันได้
ครับ
อืม
อืมเอาผักหน่อยผักหน่อย
เอาเลยพี่
อืม โอ้กำลังดีแล้ว
นะ ขอขอขอ
น้ำน้ำน้ำมัน
นี่น้ำมันเนี่ยนี่นะผู้ชม จะไปทำกับหมูกับอย่างอื่นก็ได้นะฮะ อืม
โอ้โห อย่าบอกใคร อืม
แค่น้ำอย่างเดียวก็อร่อยกินกับข้าวสวยก็อร่อยครับ
เนี่ย เขาเรียกว่าชิมแล้วอยากวางช้อน
ทำไมอ่ะ
อยากยกซดเลย
พอมาเป็นดาวขำมินแล้วมันตุ้มได้ยังไงอะพี่ไปออกรายการแล้วอ่ะ
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกครับ
มุกพี่มันมุกที่พี่แกล้งคุยไม่รู้เรื่องหรือว่าพี่พี่เป็นเองหรือว่ายังไงผมไม่เข้าใจ
ผมตัวเองเนี่ยจริงๆแล้ว เป็นโรคเกี่ยวกับ เอ่อเกี่ยวกับสมองนิดๆอันนี้คือเรื่องจริงผมต้องกินยาตลอดกินยาบำรุงสมองกินยาเกี่ยวกับผมจะปวดหัว
อืม
แล้ววันนั้นอะ เป็นไข้
ครับ
ทั้งกินยา
อืม
สารพัดยาเลยเมาเรียกว่าเมายา
อ่า
ก็เลย ตอนนั้นสมองมันวิ่งวิ่งหมดแล้ว
ครับ
คุยอะไรก็ไม่ไม่รู้เรื่องแล้วอยากคุยอะไรก็คุยแล้ว
แต่จริงๆแล้วพี่อัจฉริยะนะมีคนบอกว่าพี่แกล้งแกล้งที่จะพูดแบบ วนไปให้คนไม่รู้เรื่องเป็นคนที่มีอัจฉริยะคือเหนือคนอื่นไปอีกทอดหนึ่งอ่ะ
ไม่ผมคนกรุงเทพภาคกลางเลยไม่ คนกรุงเทพ
อีกเมนูหนึ่งนะครับ
ครับ
พี่เสือร้องไห้
ใช่
ย่างเสือร้องไห้ตัวนี้อีก ชมครับ ใส่เข้าไปครับนี่นี่นี่ ไม่ต้องอะไรเยอะครับ มีตัวเดียวเนี่ย ใส่เข้าไป นี่นี่ขายดิบขายดี สั่งออนลงออนไลน์ได้หมดครับโปรโมชั่นมีใหม่ทุกอาทิตย์
อืม
คลุกฝุ่นไป
อืม
ตอนตอนที่ออกรายการเสร็จแล้วมาทัวร์คอนเสิร์ตไปเล่นรายการทีวงทีวีต่างๆเนี่ยชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมพี่เปลี่ยนไปเยอะไหมกับที่เราเคยเป็นศิลปินแบบ
มันโอ้โหมัน ก็เปลี่ยนนะเพราะเพราะว่าวันละ
เล่นตามผับ อืม
ไม่ใช่วันละชั่วโมง สองชั่วโมงสามร้อยบาท
อ่า
เปลี่ยนมาเป็นชั่วโมงก็ หลายหมื่น หลายหมื่นถึงแสนบ้าง
โอ้
ก็ก็มันได้ช่วงพลิกผันช่วงนั้น
นี่ฮะ ย่างแบบง่ายๆนะฮะ นี่มันจะพอดีนี่นี่เลือด
มีเดียมมีเดียม
มีเดียมมีเดียมแล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งครับ น้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์เหยาะเข้าไปนะ
โอ้โห
โอ้โห อือหือ อะไรนะ
ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
น้ำจิ้มพี่
โอ้ย
ดูก่อน เนาะ
แน่นอนมาก
มันนัวมันหนุบหนุบ เนาะอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งที่พี่ดาวเขาจะทำให้กิน รวนเนื้อก่อนใช่ไหม
รวนเนื้อก่อนพอประมาณ
อ่า
นี่ฟังเสียงชา
ปกติพี่ทำอาหารอยู่ไหม
ทุกอย่างครับผม อยู่บ้าน
อ๋อใส่พริกแกงไหม
แต่ว่า ใส่ใส่ใส่พริกแกง
นิดนึงเหรอ
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้มันน้อยไปไหม โอ้
เอาซอสแล้ว
ซอสเลย
ซอสแค่ครึ่งทัพพี
ครับ
เห็นไหมความเข้มข้น
ดูเห็นไหมฮะ
เห็นความเข้มข้น
โอ้โห
ใช้แค่นี้พอ
อืม
แค่นี้กลิ่นก็ จะลงปรุงแล้ว
อืม
พริกแดงให้เป็นสีสัน
ครับน้ำปลานิดนึง
น้ำปลา
อืมอ่ะ
อ่า
นี่โหน่ากินนะผู้ชม
นี่ พอประมาณ
โอ้โหข้าวสวยร้อนๆนะ
ครับผม ตัวสำคัญ
ใบกระท่อมนะฮะ
ใบแต่ก่อนเขาผัดกะเพราใช่ไหม นี่ผัดกระท่อม
อ๋อโอ้ยน่ากิน
อ่า นี่ฮะดู
โอ้โห
นี่
ผู้ชมครับ
นี่ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จ
ครั้งแรกในชีวิตนะฮะ
ใบตั้งโอ
เสือร้องไห้ผัดใบกระท่อม
บัดใบกระท่อมใส่ใบตั้งโอ อ่าเท่านี้เอง
อืม
ปิดไฟ
ขอชิมหน่อยได้ไหม
มีมีเอาใส่ใส่ใส่จานก่อนใส่จานก่อน
ขอชิมขอชิมกัน
อ่า ลองน้ำมันดู
เฮ้ย
เป็นไงฮะ
เฮ้ย
แหม โอ้ข้าวสวยร้อน
เสร็จแล้วครับ เสือร้องไห้ผัดใบกระท่อม
ๆอ่า
โอ้โหใส่ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์เข้าไป
แล้วก็น้ำปลา
ตราเด็กสมบูรณ์
ตาเด็กสมบูรณ์
อือหือ
อือหือ
ตอนนี้ก็มีอะไรจะฝากไหมครับมีขายของขายอะไรไหม
อาจจะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงนี้
อืม
กำลังจะทำร้าน
โอ้ร้านขาย
ร้าน อาหารทั่วไปครับ
ครับ
ตามสั่งมั่ง
อืม
ก๋วยเตี๋ยวมั่งอะไรมั่งพวกนี้ครับ
อืมวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ชายที่เป็นที่รักของหลายๆคนนะครับของแฟนคลับเพราะว่าเป็นผู้ชายที่ นิสัยดีน่ารักนะครับรักเขามากนะครับวันนี้แฟนคลับได้ติดตามมานะ ได้ได้สมที่บอกว่าพาพี่ดาวขำมินมาหน่อยมาหน่อยนะครับได้ชิมฝีมือวันนี้นะครับเราต้องขอบคุณนี่เลยครับซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์นะครับนี่โอ้โห
แล้วก็น้ำปลาตาเด็กสมบูรณ์นะครับนี่
นี่ขนาดแปดร้อยกรัมขนาดใหญ่สุดคุ้มนะครับหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปตามร้านทั่วไปเลยนะครับผู้ชมครับ
อ่าร้านของชำก็มีขายครับ
มีขายไม่ขายไม่ขายนะครับก็ฝากทุกท่านไปด้วยนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับอย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามไปด้วยครับพี่น้องเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งใครที่อยากได้หมวกสแตกแดกตับนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับจะส่งทั่วประเทศนะครับ ไลน์ แอด แอล พี สองสอง ติดต่อเข้ามานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับปลอดภัยจากโควิด
ครับ ครับผม
สวัสดีคร
อ๋อสัวัสดีมากครับ
บ สวัสดีครับพี่
สวัสดีนะครับ
อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยครับอร่อย